และแล้ววันนี้ความฝันที่นานแสนนานก็กลายเป็นความจริงแล้วนะครับ เมื่อ Canva เนี่ยสามารถใส่แอนิเมชันหรือภาพเคลื่อนไหวให้มาทีละอันเมื่อกดคลิกเมาส์หรือกดรีโมทเหมือนกับ PowerPoint ครบจบในที่เดียวแบบนี้เลยนะครับ ครูท่านใดที่เคยรู้สึกรอคอยว่าเมื่อไรนะครับ Canva เนี่ยถึงจะสามารถใส่แอนิเมชันหรือภาพเคลื่อนไหวให้มาทีละอันทีละส่วนได้เหมือนกับ PowerPoint บอกเลยนะครับว่าวันนี้ทำได้แล้วนะครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเลยเข้าสู่ช่อง Teachdent Share นะครับในวันนี้ครับเราจะไปเรียนรู้หนึ่งความสามารถที่เจ๋งมากๆและน่าจะเป็นประโยชน์กับคุณครูหลายท่านที่รอคอยความสามารถนี้อยู่นะครับนั่นก็คือการใส่แอนิเมชันหรือภาพเคลื่อนไหวให้กับ Canva ในองค์ประกอบต่างๆไม่ว่าจะเป็นข้อความรูปภาพให้มาทีละอันมาทีละส่วนเหมือนกับ PowerPoint ว่าแต่จะมีวิธีการอย่างไรมีเทคนิคแบบไหนเดี๋ยวติดตามกันต่อที่ episode ที่ 39 นี้เลยนะครับแน่นอนครับก่อนจะไปรับชมกันต่อเนี่ยฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ก่อนไปรับชมด้วยนะครับไปครับเดี๋ยวเราไปเรียนรู้และลงมือทำกันเลยครับ อันดับแรกเลยนะครับสิ่งที่เราต้องมีหรือต้องสร้างเนี่ยต้องเป็นชิ้นงานประเภทงานนำเสนอหรือ Presentation นะครับก็จะเหมาะสมนะครับต่อการนำไปใช้เป็นเอกสารประกอบการบรรยายนะครับสไลด์การสอนหรือแม้กระทั่งใครที่มีโอกาสไปเป็นวิทยากรต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะใช้เทคนิคนี้ได้นะครับซึ่งในตอนนี้ผมก็มีสไลด์อยู่หลายหน้าเดี๋ยวจะลองให้เห็นถึงสิ่งที่ทำได้ง่ายๆแล้วก็สิ่งที่เป็นข้อจำกัดรวมถึงวิธีการแก้ปัญหาด้วยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมจะลองให้ดูเป็นแบบปกติก่อนนะโดยที่ยังไม่มีการใส่อะไรนะครับ นี่นะครับมันก็จะขึ้นมาในลักษณะแบบนี้ นี่นะครับแต่ถ้าเกิดใส่นะครับเราก็กดตรงนี้นะครับแล้วเราก็ใส่การเคลื่อนไหวเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราก็เลือกแอนิเมชันเห็นไหมครับ สมมุติว่าผมลองเลือกนี้นะ แบบนี้นะครับในลักษณะแบบนี้ลองกดดูแบบนี้นะครับ ผมใส่3อันละทีนี้ลองกดนำเสนอดูนะครับ เห็นไหมครับมันก็จะขึ้นมาแบบนี้เลย นะครับพอกดนำเสนอปุ๊บ มันก็จะขึ้นมาแบบเร็วๆโดยที่เราไม่ต้องกดคลิกเมาส์อีกมันก็ขึ้นมาเลยนะครับแต่ทีนี้สิ่งที่เราต้องการเนี่ยคือการกดคลิกเมาส์แล้วขึ้น1อันกดรีโมท1ครั้งแล้วขึ้น1วัตถุหรือขึ้นตัวอักษรขึ้นมาหรือขึ้นรูปภาพขึ้นมาแบบนี้เราจะทำอย่างไรกดปุ่มนี้ปุ่มเดียวง่ายๆเลยนะครับ ก่อนอื่นผมจะขออนุญาตเอาแอนิเมชันออกก่อนก็แล้วกันนะครับ นี่เลยผมจะกดไปที่เคลื่อนไหวนะ แล้วกดลบแอนิเมชันทั้งหมดนะครับ ทีนี้ถามว่าถ้าเกิดเราต้องการให้มันขึ้นมาทีละอัน เช่นต้องการให้ส่วนนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ เน้นย้ำว่าอันนี้เป็นวิธีการไม่ว่าทุกท่านจะนำไปใช้กับเรื่องอะไรที่เป็นการนำเสนอเนี่ย คือใช้ได้ทั้งหมดเลยนะครับ ผมต้องการให้อันนี้ขึ้นมาอันแรก รูปภาพขึ้นมาอันที่ 2 แล้วก็ by Teachdent Share เนี่ยขึ้นมาอันที่ 3 เราสามารถที่จะใส่การเคลื่อนไหวทีละอันได้ แต่ถ้าเกิดอยากเร็วนะครับ ผมแนะนำให้เลือกทั้งหมดเลยเนี่ยนะครับ จะกด Shift ค้างไว้แล้วเลือกแบบนี้ก็ได้นะครับ กด Shift ค้างไว้แล้วเลือกแต่ละอัน หรือจะกด Ctrl A ก็ได้ Ctrl A คือการเลือกทั้งหมดนะครับ แต่ถ้าเกิดเราต้องการยกเลิกบางอันก็กด Shift แล้วกดออกแบบนี้ นี่นะครับ เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่อยากจะแบ่งปันนะครับ ทีนี้ผมลองเลือกทั้งหมดเลยนะ นี่นะครับ ผมเลือกทั้งหมดเลย แล้วก็กดเคลื่อนไหวเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ให้ทุกท่านสังเกตตรงนี้นะครับ มันจะมีคำว่าการตั้งค่า Presentation แล้วก็มีตรงนี้เลยครับที่เขียนว่าปรากฏขึ้นเมื่อคลิกนะครับ ปรากฏขึ้นเมื่อคลิก ปกติแล้วค่าตั้งต้นเนี่ยมันจะปิดเป็นสีเทาอยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดเราเปิดไว้หมายถึงว่าเราจะต้องกดคลิกเมาส์1ครั้ง วัตถุหรือข้อความหรือรูปภาพถึงจะปรากฏขึ้นมานะครับ ในที่นี้ผมลองเลือกแบบนี้นะ เป็นแบบเพิ่มนะครับ โอเค ทีนี้นะครับผมจะลองกดไปที่นำเสนอดูนะครับ ตรงนี้ดูแบบเต็มจอนะ กดคลิก1ครั้งนะครับ เห็นไหมครับ ไม่มีอะไรขึ้นมาเลยนะครับ ไม่มีอะไรขึ้นมาเลย จะขึ้นมาก็ต่อเมื่อมีการกดคลิกเมาส์หรือกดลูกศรไปข้างหน้า หรือกดรีโมทเพื่อไปข้างหน้า นี่นะครับ ลองกดดูนะ นี่เห็นไหมครับ ขึ้นมาทีละอันทีละส่วนแบบนี้เลยนะครับ นี่เลยเจ๋งมากๆเลยนะครับ ลองนำไปใช้กันดูนะครับ แต่ทีนี้ถ้าเกิดเราต้องการขยับตำแหน่งนะครับ อย่างเช่น ต้องการให้ by Teachdent Share ขึ้นมาอันที่2เนี่ย เราจะใส่ใหม่หมดเลย หรือจะทำการปรับตำแหน่งแบบนี้ก็ได้ ง่ายมากๆเช่นกันนะครับ ทีนี้ถามว่าเวลาที่เราต้องการจะปรับลำดับในการมาของการเคลื่อนไหวนะครับ เราจะทำยังไงนะครับ เราก็จะกดไปที่อันใดอันหนึงนะครับ แล้วกดที่คำว่าเคลื่อนไหวตรงนี้นะครับ หรือคำว่าเพิ่มนะครับ ตรงนี้เราจะเห็นนะครับว่ามันเป็นลำดับ 1 2 3 แล้วเขียนว่าคลิกเพื่อจัดลำดับนะครับ ก็จะสามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เลย อย่างเช่น ผมต้องการให้ปุ่มกดไลค์เนี่ยนะครับ หรืออันที่ยกนิ้วโป้งเนี่ยอยู่ด้านล่าง ผมก็แค่เลื่อนลงมาแบบนี้ นี่ครับ หรือเลื่อนนี้ขึ้นบนก็ได้ เป็นการสลับตำแหน่งแบบนี้เลยนะครับ ง่ายๆแค่นี้เลย นี่นะครับลองเรียบร้อยแล้วเราก็ลองกดนำเสนอดูนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ by Teachdent Share ขึ้นมาที่ 2 แล้วก็รูปภาพขึ้นมาอันที่ 3 แบบนี้ง่ายๆเลย เวลาที่คุณครูต้องการจะขยับตำแหน่ง ถ้าเกิดมีนะครับ การเคลื่อนไหวมากๆ ก็สามารถที่จะขยับขึ้นลงได้ง่ายๆแบบนี้ ทีนี้อยากให้ดูอีกอันนึงครับว่า ถ้าเกิดเรามีตัวอักษรที่เรียงกันเป็น bullet หรือว่าหัวกระสุนแบบนี้เนี่ยนะครับ จะใส่ภาพเคลื่อนไหวให้มาทีละอันทีละส่วนได้หรือไม่ เดี๋ยวพาไปพิสูจน์และดูวิธีการแก้ปัญหากันเลยนะครับ
A few moments later.
ทีนี้ผมจะลองใส่ภาพเคลื่อนไหวให้กับตรงนี้นะครับลองใส่ดูนะครับ เช่นผมใส่แบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่อันนี้นะครับ เอาเป็นแบบป้ายดีกว่านะครับ ขออนุญาตแก้ใหม่นะครับ เอาเป็นแบบ อันนี้ลบแอนิเมชันนะครับ แล้วก็ใส่แบบป้ายเข้ามาในลักษณะแบบนี้ โอเค ลองดูลำดับนิดนึงนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ลองกดนำเสนอนะ แน่นอนครับในส่วนบนนะครับที่เป็นหัวข้อชวนทำความเข้าใจก่อนเนี่ยขึ้นมาถูกต้องนะครับ แต่ส่วนตรงนี้นะครับมันขึ้นมาหมดพร้อมกันเลย ซึ่งไม่ตรงกับสิ่งที่ต้องการนะครับ สิ่งที่ต้องการคือให้มันขึ้นมาทีละแถว ทีละแถว ทีละแถว ทีละอันแบบนี้นะครับ ทีละจุด ทีละจุด ทีละจุดแบบนี้ แต่นะครับมันไม่มีปุ่มให้กดเหมือนกับ PowerPoint แล้วถ้าเกิดเป็นแบบนี้เราจะทำอย่างไรนะครับ อย่างแรกเลยเราจะสังเกตเห็นว่าลำดับของภาพเคลื่อนไหวเนี่ยมันมีอยู่แค่ 2 อันเท่านั้น แล้วเวลาเรานำเมาส์มากดคลิกเนี่ยเราจะเห็นว่าสิ่งเนี้ยมันรวมกันอยู่เป็นกลุ่มก้อนเดียว หรือรวมกันอยู่เป็นกลุ่มเดียว เพราะฉะนั้นวิธีการแก้ปัญหานะครับ ก็คือเราจะต้องทำการแยกส่วนของข้อความให้เป็นแต่ละกล่องที่อยู่แยกกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมจะลองทำในลักษณะแบบนี้นะ โอเค ผมจะลองดูนะครับ นี่ผมจะลองลบออกก่อนนะ ยกตัวอย่างนะครับให้เห็นนะครับว่าทำยังไงนะครับปึ๊บ นี่มา 1 อันแล้วนะครับ ต่อไปแยกออกมาเป็นแบบนี้นี่นะครับ
2,000 years later.
สิ่งที่กำลังจะสื่อสารกับทุกท่านก็คือนะครับ ถ้าเกิดอยากให้มันขึ้นมาทีละแถว ทีละหัวข้อเนี่ย จะต้องมีการใส่กล่องข้อความนะครับ ให้มันอยู่แยกส่วนกัน เพราะถ้าเกิดมันอยู่กลุ่มก้อนเดียวกันเนี่ย มันไม่มีปุ่มให้กดเหมือนกับโปรแกรม PowerPoint ที่ให้มาทีละส่วนได้นะครับ อันนี้อาจจะเป็นข้อจำกัดเล็กๆน้อยๆเพราะฉะนั้นในอนาคตก็อาจจะมีตรงส่วนนี้เพิ่มขึ้นมานะครับ แต่ว่าในตอนนี้เนี่ยเราก็ใช้วิธีการนี้ในการแก้ไขปัญหาไปก่อนนะครับผม
2,000 years later.
เดี๋ยวเราลองมาใส่กันดูนะครับ ในที่นี้ผมจะกดเลือกทั้งหมดแบบนี้นะ แล้วก็กดเคลื่อนไหวนะครับ หลังจากนั้นผมเลือกปรากฏขึ้นเมื่อคลิกโดยการกดติ๊กตรงนี้ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เลือกแบบป้ายนะ โอเคนะครับ แล้วดูลำดับนะครับ นี่เลยขึ้นมาเรียงแบบนี้เลยนะครับ มาลองดูกันนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ ก็ขึ้นมาทีละส่วนแบบนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งตรงนี้นะครับ หรือว่าสิ่งนี้เนี่ยสรุปได้ว่าจะต้องสร้างกล่องข้อความ หรือนะครับเขาจะเรียกว่าวัตถุเนี่ยโดยให้แยกกันอยู่คนละส่วน คนละกล่องคนละที่นะครับ ไม่ให้อยู่กลุ่มก้อนเดียวกัน เพราะถ้าเกิดอยู่กลุ่มก้อนเดียวกัน มันจะมองเป็น1ทันทีนะครับ เหมือนกับตอนแรกที่มันมอง4หัวข้อนี้เป็น1หัวข้อเท่านั้น อันนี้ก็เป็นเทคนิควิธีการง่ายๆที่ใช้แก้ปัญหานี้ได้อย่างดีนะครับ หรือถ้าเกิดเป็นแบบนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะกดคลุมทั้งหมดตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็กดไปนะครับในส่วนที่เราต้องการนะครับ อย่างเช่นผมกดคลุมแล้วก็กด นะครับ ปรากฏขึ้นเมื่อคลิกนะครับ แล้วผมจะเลือกเป็นแบบป้ายก็ได้นะครับ แล้วก็ทำการจัดลำดับใหม่ตามที่ต้องการได้เลย ถ้าเกิดมันไม่เรียงตามเราก็สามารถที่จะขยับ เพื่อจัดตำแหน่งของลำดับได้นะครับ ว่าต้องการให้รูปขึ้นมาแล้วก็หัวข้อขึ้นมา หรือต้องการให้หัวข้อขึ้นมาก่อนรูปแบบนี้ก็ได้นะครับลองดูนะ นี่นะครับ เราก็สามารถที่จะขยับตำแหน่งได้ เป็นการเพิ่มลูกเล่น เป็นการเพิ่มเทคนิคง่ายๆ เหมือนกับโปรแกรม PowerPoint ที่สามารถทำได้ และผมเชื่อมั่นเหลือเกินว่าคุณครูหลายๆท่านและหลายๆท่าน คงรอคอยความสามารถนี้จาก Canva อยู่ วันนี้ความฝันเป็นความจริงแล้วนะครับ เป็นอย่างไรครับคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยใช่ไหมครับ ถ้าเกิดเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้เลยนะครับ และที่สำคัญก่อนจะปิดคลิปนี้ออกไปเนี่ย อยากจะเชิญชวนคุณครูทุกท่านย้อนกลับไปดูคลิปวิดีโอเกี่ยวกับ Canva สำหรับคุณครูนะครับ ซึ่ง episode นี้เป็น episode ที่ 39 แล้ว ในตอนหน้าเป็นตอนที่ 40 ก็เป็นอีกหนึ่งตอนที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลย จะเป็นเรื่องอะไรนั้นเดี๋ยวติดตามกันต่อได้ในคลิปต่อๆไปนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ด้วยนะครับ ตามกันต่อที่คลิปหน้าคลิปนี้ขอบอกว่าเป็นกำลังใจให้กับคุณครูทั่วจักรวาลในการพัฒนาตัวเอง พัฒนาการสอน ขอบคุณมากครับ